สวัสดีทุกคน วันนี้อะตอมและพี่หญิงจะพาทุกคนไปให้อาหารพี่ม้ากันค่ะ ไปดูกันเลย ก่อนไปดูน้องอะตอม ฝากกดติดตาม กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้อะตอมด้วยนะคะ จ่ายตังค์พี่เขา ไปเอาไปให้
ถังวางกับพื้นแล้วก็จิ้มป้อนนะคะ
ถังบอกว่าถังวางกับพื้น แล้วก็จิ้มป้อนค่ะ อ่าจิ้มป้อน
หันมาเออเดินมาครั้งเดินมา
อะตอมหนูขยับออกมาอีกก็ได้นี่ลูก มามาขยับเออ อะตอมหนูให้อาหารอะไรอยู่ อาหารมาค่ะ
ไปจับตรงที่มัน
มันได้ไหมอะตอม พี่ม้าเขารออยู่อะรอกินนานแล้ว อืม อะตอมตัวนี้อะหนูให้ยังเนี่ย อืม หมดไหม
อยู่ไหนอ่ะนี้ นี่มีใบนี่เปล่า ใบตังทอนอ่ะ เออไม่รู้แผนที่ไม่ได้หยิบมาว่ะ
โอเค
หนูอยู่ไทยน้ำ
<laughs>
ไทยน้ำตู้สอง อันเดียวเดี๋ยวมันตายแล้ว
โอเค อีกอันเดียว
มันแบบว่านิ่มๆนมๆ
อ๋อ โอเค เอาคืน เอาคืนพี่เขา
จ้าเก็บไปแล้วนี่ขอบคุณค่ะ
ไป
ไอ้จูนกลับมาแล้วนะ
หนูกดแอลกอฮอล์ด้วย กดแอลกอฮอล์ก่อน
อ๋อเหรอโอ้ยขอบคุณ
ไป
เย้ ภารกิจที่หนึ่งอะตอมทำสำเร็จค่ะ เราไปต่อภารกิจที่สองตามหาพี่ยีราฟกันนะคะทุกคน
เห็นไหมลิงก็ยังปิดแมสเลย อันนั้นจะเป็นทางไปดูจระเข้
คนก็ไปคน อะตอมใหญ่อะตอมติดแล้ว
โอ้โหมันก็ทำอะไรกัน
แม่อยู่ในป่า
มันเขาทำอะไรกันอะตอมเอ้ย อ๋อเขาถ่ายรูป
เขาไม่ถ่ายรูปอะไร
เออไม่รู้อะ
ถ่ายรูปจิงโจ้
มันดังนั้นไปฟาร์มจระเข้
อันนั้นไป
ตรงนั้นเป็นฟาร์มจระเข้ใช่ โหข้างในเป็นจระเข้ น่ากลัวจระเข้ใช่ ตรงนั้นเป็นวัวทะเล อะตอมจ๋า
วัวทะเล
เมื่อไหร่เราจะไปถึง เราจะไปถึงอ่า ยีราฟล่ะ
อะตอมไม่รู้ทางแล้ว
โอ๊ยไหนอะตอมบอกว่าอะตอมรู้ทางอ่ะ
ก็อะตอมไม่เคยมาอะตอมเคยมาคนหนึ่ง แล้วก็ไม่ค่อยมาอีกเลยเพราะว่า
นู่นไงนู่นไงใช่ไหมนะเหมือนเราจะเห็นแล้วนะ เหมือนเราจะเห็นยีราฟแล้วนะนู่นนู่นนู่นเห็นลายลายแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นยีราฟแล้วข้างหน้านู่นนู่นเห็นแล้ว ใช่ นู่นไง
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็นนู่น
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว ร้านนี้
ใช่หรือเปล่าเนาะเราต้องถามเขาแล้วแหละ โชว์นก
ไปเต็ม
ไหนอ่ะยีราฟอยู่ตรงไหนอ่ะ
เต็มลีลาไปเต็มอย่าบังพาไปนะ จะรู้ทางไหมเนี่ย
นั่นดิจะรู้ทางไหมเนี่ย
ตั้งสติ
นี่มาละอ่ะตั้งสติก่อนอันนั้น เดี๋ยวเราตั้งสติตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง